หมากฮอสขั้นเทพออนไลน์ครับ เจอพันเก้ากว่าๆนะครับ แต่เป็นพันเก้าช่วงปลายเดือนครับ ความเก่งก็อาจจะน้อยลงมาหน่อยนะครับ เพราะระดับท็อปก็ สองพันหนึ่ง กว่าๆครับตอนนี้ หมากคว่ำเปิดเป็นอีโต้นะครับ เราก็ตัดตัวสูงทิ้งตัวหนึ่ง รับอีโต้ด้วยตัดข้างนะครับ ค่อนข้างจะเดินง่ายครับ มาแปลกๆนะครับ ตรงนี้ เราก็ยืนฐานให้สวยไว้ก่อนครับ จังหวะนี้เอาไงดีครับ ค้ำสูงมาเลยครับ ฐานเรายืนดีครับ อาจจะโยนสองโยนสามอะไรก็ได้นะครับ แบบนี้ก็กินสองเลยครับ ดูต่อกระดานที่สองเลยครับ ไปครับเดินก่อนขึ้นสูง คู่ต่อสู้ออกกองโจรครับ เรารับด้วยหมากมาตรฐาน ทรงนี้ยังเสมอกันอยู่นะครับ อยู่ที่ฝั่งมาตรฐานเลือกแต้มเล่นครับ เกมนี้เลือกแต้มนี้ครับ สิบเก้า สิบหก คู่ต่อสู้ออกตัวนี้ เป็นรองนะครับ ตรงนี้เราต่อโจรทิ้งไปเลยครับ ไปค้ำกลางกระดานครับ สวยงาม บุกขึ้นไป ลุยไปอีกตัวครับ ตรงนี้ถ้าหลบนะครับ สิบสี่ สิบเจ็ด เราต่อ สิบแปด สิบสี่ ขึ้นไปเลยครับ คู่ต่อสู้เส้น ก็ไม่มีปัญหาครับ มากกว่าหนึ่งตัว จังหวะนี้เห็นแต้มนะครับ น็อกเลยนะครับ จังหวะนี้ กระดานที่สามครับ พันแปดเจ็ดสิบห้า ปานกลางนะครับ ค่อนข้างเก่ง จะเล่นแต้มมุมคู่นะครับ คู่ต่อสู้มาตรฐาน จังหวะนี้คู่ต่อสู้ต่อลงมาครับ ไปครับมุมคู่ คู่ต่อสู้ยกหางครับ จังหวะนี้ไม่ฝืนมุมคู่นะครับ รับเป็นสามตัวเรียงธรรมดาครับ คู่ต่อสู้ต่อขึ้นมาครับ เป็นแต้มแพ้นะครับ ขึ้นไปครับ ต้องต่อนะครับ ไปตัวนี้ครับ ออกตัวนี้ครับ เตรียม สิบสี่ สิบแปด นะครับ แล้วก็ยิงสามนะครับ มีทางเดียวคู่ต่อสู้ไล่มาครับ เราไปเข้าฮอต ไปครับ แปดสิบสอง เข้ากิน ถ้าคู่ต่อสู้ต่อเราเข้าฮอต สามสิบ ทันครับ คู่ต่อสู้ไม่ต่อครับ เราเข้าฮอตเลยครับ ขึ้นสูงครับ ออกตัวนี้ก่อนครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดินห้ามาเก้าเล่นเป็นทรงห้าแต้ม ผมจะค้ำสูงนะครับ ยี่สิบสี่ สิบเก้า หากคู่ต่อสู้เล่นเป็นสามตัวเรียง ปิดครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ถ้าปิดเป็นสามตัวเรียงไม่ดีนะครับ คู่ต่อสู้จะตัดข้างได้ จังหวะนี้จะเล่นเป็นอีปุ้มก็ได้นะครับ หรือ ยี่สิบหก ยี่สิบสาม เป็นมาตรฐาน หรือจะต่อก็ได้นะครับ ผมเล่นแต้มนี้นะครับ เพราะนำก่อนนะครับ จังหวะนี้หมากหงายต้องต่อขึ้นมาอย่างเดียวนะครับ บังคับ จังหวะนี้ก็บังคับนะครับ ต้องทิ้งล่มแบบนี้ครับ หมากหงายไม่มีทางเลือกนะครับ เป็นการบังคับเสมอนะครับ ถึงตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ปลายกระดานก็เสมอกันครับ ก็ระวังจุดนิดๆหน่อยๆนะครับ อย่าเผลอ ครับจังหวะนี้ก็อย่า ลงเบี้ยนะครับโดนกดข้างหลังนะแพ้เลยนะครับ กระดานนี้ก็เสมอกันไปครับ